สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสนอรายการมารยาทอิสลาม โดยอาจารย์ดาวุฒิสิริเจริญ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل أمورنا واشرح صدورنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความจำเริญจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านพี่น้องที่ร่วมรับฟัง ทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เรานั้นมีโอกาสทำอามัลอิบาดะห์ต่อพระองค์ในทุกๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นเนียมัต ที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับที่พระองค์ยังให้โอกาสกับเราท่านทั้งหลาย วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องราวหลักการศาสนาของเราเกี่ยวกับมารยาท แห่งอันอิสลาม หัวข้อในวันนี้นะครับที่เราจะคุยกันก็คืออาดาบุสสุญูดิลิลลาฮิตะอาลา ร็อบบิลอาลามีนการสุญูด ต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การละหมาดแน่นอนครับ การละหมาดมีการสุญูดอยู่แล้วอย่างแน่นอน วันนี้เราจะพูดถึงการสุญูดที่ไม่ได้อยู่ในการละหมาด <coughs> จะคุยกันในเรื่องการสุญูด ที่ไม่ได้อยู่ในการละหมาดเรียกว่าสุญูดุตติลาวะห์ สุญูดติลาวะห์เนี่ยนะครับพี่น้อง เป็นการสุญูดเมื่อเราอ่านกุรอาน ไป เจออายะห์ที่นบี สั่งให้ทำการสุญูด และคนที่ได้ยินคนที่อ่านถึงอายะห์ดังกล่าวนั้น มีสุนัตให้สุญูดอีกเช่นเดียวกัน นะครับ สุญูดติลาวะห์เนี่ยนะครับพี่น้องเป็นซุนนะห์ เป็นสิ่งที่ศาสนาของเราเนี่ยได้ส่งเสริมนะครับวะฮิยะซะจดาตุนมะลูมาตุน ฟิลกุรอาน เป็นการละหมาดเป็นการสุญูดที่เป็นที่รู้กันเลยนะครับ ในกุรอานจะมีที่ที่เราอ่านไปพบแล้วให้เราสุญูดประมาณ15ที่ด้วยกันบางสายรายงานบอก14ที่ นะครับ15ที่ นะ อยู่ในซูเราะห์ ในอายะห์สุดท้ายของอายะห์ท้ายๆของซูเราะห์อะรอฟ อยู่ใน อายะห์สุดท้ายของซูเราะห์อิกเราะห์ต่างๆเหล่านี้นะครับ ในกุรอาน <coughs> ในกุรอานเนี่ยนะครับพี่น้อง บางเล่ม ถ้าหากว่าอ่านไปตรงกับที่มีสุนัตให้สุญูดเนี่ยเขาจะทำรูปเหมือนกับ มีผ้าซัจดะห์เนี่ยเหมือนกับผ้าซัจดะห์เนี่ยให้เราละหมาดให้เราสุญูดไอ้ที่ตรงนั้น หรือจะเป็นบางเล่มอาจจะเป็นขีดเส้นใต้ ให้เรารู้ว่าที่ตรงนี้เนี่ยเวลาอ่านถึงแล้วเนี่ยเราควรที่จะ สุญูด นะครับ นั้น การสุญูดติลาวะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซา กอรออะอิบนุอาดามะ อัสซะจาดะตะ ฟะซะจาดะ เมื่อ ลูกหลานนบีอาดัมหรือมนุษย์คนไหนก็ตามที่อ่านซูเราะห์ ซาจาดะห์หรือซูเราะห์ที่มีการให้เราสุญูดซาจาดะห์เนี่ยสุญูดติลาวะห์เนี่ย ฟะซาจาดะห์และเขาสุญูดตรงที่ที่มีสุนัตให้สุญูด ยะตะซะลัชชัยฏอนู ยะบกี ชัยฏอนจะ ออกห่างจากเขา ในสภาพที่ร้องไห้พี่น้อง ร้องไห้เลย เพราะชัยฏอนเนี่ยมันไม่ชอบให้เราที่จะสุญูดต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่แล้ว นะ ยะกูลู ชัยฏอนจะพูดอย่างนี้นะครับ ยาไวละ อุมิรบิสสุญูด ฟะซะจาดะฟะละฮุนญันนะห์ มนุษย์เนี่ย ถูกสั่งใช้ให้สุญูดและเขาก็สุญูดต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะละฮุนญันนะห์เขาก็จะได้รับสวนสวรรค์จะได้เข้าสวรรค์ วะอุมิตตุ บิสสุญูดีฟะอะบัยตุ ฟะลินนาร์ ชัยฏอนกล่าวต่อมาว่า ฉันถูกสั่งใช้ให้สุญูด ฟะอะบัยตุ และฉันก็ไม่ได้สุญูด ฉันปฏิเสธ ฟะลินนาร์ ดังนั้นฉันจะต้องลงนรกอันนี้คือชัยฏอนนะครับ หะดีษนี้เนี่ยบันทึก โดย อิหม่ามมุสลิม ทีนี้ <coughs> อายะห์ที่เป็นอายะห์ ซะญะดะห์อายะห์ที่อ่านแล้วเราจะต้องลงสุญูดเรียกว่าสุญูดติลาวะห์เนี่ยนะครับพี่น้อง อิซามัรรบิฮัลมุอ์มินิฟีคอริจิสศอลาติซะญะดะห์ เมื่อ พี่น้องมุสลิมหรือเมื่อ บ่าวคนหนึ่งคนใด อ่านไปถึงอายะห์ที่สั่งใช้ให้สุญูดติลาวะห์เนี่ย สุญูดซะญะดะห์เนี่ย ในขณะที่เขาไม่ได้ละหมาด ซะญะดะห์ ให้เขาลงสุญูดด้วย เช่น เราอ่านกุรอาน แล้วอ่านไปเจออายะห์ ซึ่งที่ มีสุนัตให้ลงสุญูด ซะญะดะห์หรือสุญูดติลาวะห์เนี่ย ในขณะที่เราไม่ได้อยู่ในละหมาดเนี่ย ถ้าเจออายะห์ต่างๆเหล่านี้ให้เรา ลงสุญูดด้วยนะครับ ให้เราลงสุญูด วะลากานะอะลากอยริฏอฮารอติน ถึงแม้ว่า เราจะไม่มีน้ำละหมาดก็ตามแต่ งั้น การสุญูด ติลาวะห์หรือสุญูดซะญะดะห์เนี่ยนะครับพี่น้องอุลามะเห็นต่างกัน สองทัศนะ ทัศนะ หนึ่งบอกว่า สุญูดติลาวะห์หรือสุญูดซะญะดะห์เนี่ยจะต้องมีน้ำละหมาด และอีกทัศนะหนึ่ง ที่เป็นทัศนะที่อะลัสซอฮีฮ์ ทัศนะที่มีน้ำหนักมากกว่าก็บอกว่าการละหมาดหรือการสุญูดติลาวะห์เนี่ยไม่ต้องมีน้ำละหมาดก็ได้ เมื่อเราอ่านมาถึงอายะห์ต่างๆเหล่านั้นเราสามารถลงสุญูดได้เลยหรือ ถ้าหากว่าเราได้ยินคนที่อ่านถึงอายะห์ที่ให้สุญูด เราสามารถลงสุญูดได้เลยนะครับ ไม่มี ลายุชตะรอตุละฮัตตอฮาเราะห์ ไม่มีเงื่อนไขว่าการสุญูดติลาวะห์เนี่ยจะต้องมีน้ำละหมาด นะ ไม่มีเงื่อนไข แต่ว่าเราจะทำการตักบีรหรือเปล่ากล่าวอัลลอฮฺอักบัรหรือเปล่า นะวัลอัฟดะลู อัยยุกับบิรอตักบีรอตันฟีอัลวะลิฮาฟะกัต เวลาสุญูดนะครับพี่น้อง <coughs> สุญูดติลาวะห์เนี่ย ให้เรากล่าวว่าอัลลอฮฺอักบัรตอนเริ่มลงสุญูดเท่านั้นตอนขึ้นมาไม่ต้องกล่าว อัฟดอลนะครับที่ดีควรที่จะอะไรครับกล่าว อัลลอฮฺอักบัรแล้วลงไปสุญูด นะวะยะกูลูฟิสสุญูดี และให้เรากล่าวในตอนที่เราสุญูดเนี่ย นะครับมิสลามายะกูลูฟีสุญูดิสศอละห์ เหมือนกับที่เรากล่าวในตอนละหมาดเลย ให้กล่าวตัสบีฮ์ตอนที่เราสุญูดติลาวะห์เหมือนกับกล่าวตัสบีฮ์ตอนละหมาดได้เลยพี่น้อง เราจะกล่าวอะไรตัสบีฮ์แบบไหนก็ได้นะครับ ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาได้ แล้วก็ ให้อะไรด้วย ยะดอูบิมาตะยัสซะรอ ให้เราเนี่ยขอดุอา แบบ สั้นๆนะในตอนสุญูดติลาวะห์เนี่ยนะครับ ให้ขอดุอา เวลาขึ้นมาแล้วไม่ต้องให้สลามนะพี่น้อง ขึ้นมาแล้วไม่มีวะไลซาฟีฮาตัสลีมุน ไม่มีการให้สลามวะลาตักบีรุซานินไม่มีการ กล่าวตักบีรครั้งที่สองก้มลงไปอัลลอฮฺอักบัรจบเลยเวลาเงยขึ้นมาไม่ต้องแล้ว นะไม่ต้องแล้ว ว่าอันนี้ในกรณีที่เราเนี่ยไม่ได้อยู่ในละหมาดเพียงแต่ว่าเราอ่านไปเจออายะห์ต่างๆเหล่านี้แล้วเราก้มลงสุญูด อันนี้กรณีที่ไม่ได้อยู่ในละหมาดเจอแล้วสุญูดได้เลยนะครับ วะอิงกานาฟิศศอลาติถ้าหากว่ากรณีที่เราอยู่ในละหมาดเนี่ยนะครับพี่น้อง ชูริอะละฮูอัสสุญูดุ ให้เราลงสุญูดอีกเช่นเดียวกัน นะ ให้เราลงสุญูดถ้าหากว่าอยู่ในละหมาดก็ต้องลงสุญูด ถ้าว่าเป็นละหมาดที่ละหมาดอ่านเสียงดังเช่นละหมาดมักริบละหมาดเอชาเนี่ยหรือละหมาดซุบฮีถ้าอ่านไปเจออายะห์ซาจดะห์ให้เราลง สุญูด นะ อันนี้คือมารยาทนะครับ ให้เราสุญูดการลงสุญูดนะครับฟัสสุญูดุ วะคุดูอุลอับด สุญูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำแสดง ความนอบน้อมของบ่าวต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ส่วนการสุญูดมีมารยาทอย่างนี้ ว่ามินอาดาบีสุญูดิตติลาวะตีและส่วนหนึ่งจากมารยาทของการ สุญูดติลาวะก็คืออายะดะวะบิดดะอาวาติลมะซูรอตี ให้เราขอดุอาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเคยขอ นะ หลังจากกล่าวซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา3 ครั้ง ขอดุอาอะไรก็ได้พี่น้อง <coughs> นะครับ เช่นอัลลอฮุมมะละกะซะญัตตุวะบิกะอามันตุวะอะลัยกะตะวักกันตุ นะครับ ขอดุอาที่ท่านนบีเนี่ยได้เคยขอได้เคยสอนกับเราเอาไว้นะครับ วะมินอาดาบิฮา และส่วนหนึ่งจากมารยาทการสุญูดติลาวะห์ก็คือ อัสสุญูดูอินดัสติมาอิอายะติสซะญะดะห์ ให้เราสุญูดตอนที่เราได้ยินอายะห์ ซะญะดะห์อายะห์ที่เรา ที่เขาเช่นคนหนึ่งนั่งอ่านกุรอานอยู่ แล้วเขาอ่านถึงอายะห์ที่มีสุนัตให้สุญูดเราไม่ได้อ่านเราคนที่นั่งข้างๆเราได้ยินเขาอ่านเนี่ยเราลงสุญูดได้ นะครับ เราลงสุญูดได้ นะ อัมมาสุญูดุชุกรลิลลาฮิอะลานิอ์มะตินมุตะญัดดิดะห์ การสุญูดซะญะดะห์กับสุญูดชุกรขอบคุณองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ คนละอย่างกันถือว่าเป็นสุนัตเหมือนกันพี่น้องมุสตะฮับ การสุญูดชุกรขอบคุณองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่น อัลลอฮ์ ให้ สิ่งที่ดีกับเราเรื่องหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องการงานของเราอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เราปรารถนาแล้วพระองค์ประทานเรื่องนั้นให้เรา เราขอบคุณโดยการที่เราลงไปสุญูดได้เลย นะครับ ได้เลย นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ <coughs> ศาสนาเนี่ยนะครับส่งเสริมให้เราเนี่ย ได้ทำการสุญูด ตีลาวะห์ โดยปกติแล้วนะครับท่านสุนัตในท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ ในตอนละหมาดซุบฮีในเช้าวันศุกร์เนี่ยนะครับนบีจะอ่านเป็นประจำซูเราะห์ซัจดะห์ และจะมีการลงสุญูดซัจดะห์บางที่เนี่ยทำเป็นประจำเลยเป็นที่มะรูฟเลยว่าเป็นที่รู้กันเลยว่าถ้าเช้าวันศุกร์ ตอนซุบฮีเนี่ยอิหมัมจะต้องลงสุญูดซัจดะห์ทุกครั้ง นะจะต้องลงสุญูดซัจดะห์ทุกครั้ง องค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ได้กล่าวว่า วะอิซากีละละฮุมุสญูดูลิรเราะห์มาน กอลูวะมัรเราะห์มาน การสุญูดเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยแตกต่างกับคนที่ไม่ศรัทธาต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่น อัลลอฮ์ได้กล่าวว่า วะอิซากีละละฮุมุสญูดูลิรเราะห์มาน เมื่อมีคนไปบอกกับเขา ให้สุญูดต่อพระผู้ทรงอภิบาลของพวกเขาก็คือองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้สุญูดต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กอลูวะมัรเราะห์มานพวกเขากล่าวว่า ใครคืออัลเราะห์มาน อัลเราะห์มานก็คือองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น การสุญูด เพื่อแสดงการนอบน้อมต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ <coughs> บางทีเนี่ย เราอ่านกุรอานไปบางคนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าตรงไหนเป็นที่ที่ให้สุญูดมีสุนัตให้สุญูดติลาวะห์บ้างตอนเราอ่านกุรอานเราสังเกตนะครับตรงนั้นเนี่ยจะมีการขีดเส้นใต้ นะ มีการขีดเส้นใต้แล้วก็จะมีลูกศรเหมือนกับ จะมีลูกศรเหมือนกับภาพปูละหมาดแล้วก็มีโดม ให้เราเนี่ย ก้ม ลงสุญูดนะครับ ต่อ องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อเป็นการแยกแยะระหว่างเรากับคนที่ ไม่ศรัทธาต่อ องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกเช่นเดียวกันนะครับ การสุญูดติลาวะห์ในกรณีที่เป็น อยู่ในละหมาดเนี่ยนะครับพี่น้องในกรณีที่เป็นละหมาดอ่านเบาเช่นละหมาด ซุฮรีละหมาดบ่ายก็ดีหรือ ละหมาดอัสรีก็ดีเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราอ่านอายะห์ไปตรงกับอายะห์ที่ให้สุญูด ในละหมาดที่อ่านค่อยเนี่ย แบบนี้ไม่สุนัตไม่มีสุนัตให้ลงสุญูดติลาวะห์เพราะว่าจะทำให้มะมุมของเราเนี่ย สับสนว่าเอ๊ะเราลงสุญูดอะไรแต่ถ้าเป็นการละหมาดที่อ่านดังแล้วเราอ่านไปถึงอายะห์ที่ใช้ให้สุญูดติลาวะห์เนี่ยอันนั้นเราลงสุญูดได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นอายะห์ที่เป็นละหมาดที่อ่านค่อย อันนี้ไม่มีสุนัตเพราะว่าคนที่เป็นมะมุมเราเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราลงสุญูดอะไรกันแน่ แต่ถ้าหากว่าเป็นการละหมาดคนเดียวจะอ่านค่อยหรืออ่านดังเนี่ย เราสามารถลงสุญูดได้ทุกกรณีเพราะเราละหมาดคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ เราอาจจะยังไม่เคยเจอสำหรับบางคนนะครับ เราลองสังเกตเวลาเราอ่านกุรอานเนี่ยนะอันนี้คือสุนัตให้เราเนี่ยได้กระทำ เวลาเรากระทำแบบนี้แหละชัยฏอนจะร้องไห้แล้วก็จะบอก พูดเหมือนที่ท่านนบีได้บอกว่า ชัยฏอนจะบอกว่าฉันเนี่ยถูกสั่งใช้สุญูดแต่ฉันปฏิเสธและฉันก็จะต้องลงนรก นะร้องไห้หนีจากเราไปเลยนะครับก็ฝากกับบรรดาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านสามารถติดตามรับชมยาตีมทีวีได้ผ่านทางแอปพลิเคชันมุสลิมไทย